สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ ทั่วไปประจำปี 2564 ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ หรือลัคนาสิงห์ก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ยังไงก็ฝากนะคะกดติดตามนะคะ Venus Tarot ด้วยเนาะยังไงก็จะพยายามทำคลิปให้ ดูกันทุกเดือนนะคะ เพราะว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะทำคลิปช้าหน่อยเพราะว่าด้วยสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ค่อยสบายบ่อยเนาะค่ะยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะสำหรับราศีสิงห์นะคะ ประจำปี 2564 นี้นะคะ ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีสิงห์เป็นราศีหนึ่งนะคะที่ เป็นคนที่ขยันต้องบอกงี้เลยขยันแล้วก็มุ่งมั่นนะคะดูเหมือนคน ภายนอกเนี่ยอาจจะดูคุณเหมือนคนที่ไม่เอางานอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเป็นลักษณะของเจ้านายอะไรเงี้ยนะคะ เป็นเหมือนถ้าพูดตาม พื้นนี้ก็อาจจะเป็นในลักษณะของคนที่เป็นเหมือนเจ้านายนะคะทำงานหนักๆไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่โดยรวมนะคะราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ขยันแล้วก็สู้นะคะ ไม่ถอยอะไรง่ายๆ ถ้าได้ไปแล้วแบบ ต้องถึงที่สุดจริงๆค่อยจะถอยนะคะ ถ้าไม่สุดจริงๆ ถ้า ไม่หมดตัวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่กลับอย่างเช่นถ้าไปทำงานต่างประเทศหรือต่างจังหวัดต่างแดนอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าในที่สุดแล้วราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่ดวงจะช่วงจังหวะของชีวิตเนี่ยจะเป็นอะไรที่ขึ้นสูงมากๆนะคะ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ลงนะคะ อย่างเช่นสมมติบางคนนะคะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีการ ได้กำไรเยอะๆรวยนะคะ ในช่วงอายุหนึ่ง แต่พอมาวันหนึ่งนะคะ เศรษฐกิจด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็อาจจะมีดาวลงหรือ สามารถที่จะเหมือนกับอันนี้ไม่ได้ว่าเนาะอาจจะ เจ๊งอะไรเงี้ยได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าประมาทเนาะอันนี้พูดไว้อย่าให้ไม่ให้ประมาทนะคะ ถ้าดวงช่วงนี้ดีนะคะ พยายามเก็บเงินไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นในช่วงของหลักสี่เนี่ยอาจจะมีช่วงอายุหนึ่งที่40เนี่ยนะคะ ประมาณ 40 39 40 41เนี่ยช่วง 3 ปีนะส่วนมากราศีสิงห์จะเป็นราศีที่เหมือนมีอุปสรรคใหญ่ๆนะคะ เข้ามาให้เสียเงินหรือต้องพลิกนะคะ ได้นะคะ ดูโดยรวมนะคะ อย่างเช่นปี 64เนี่ยนะคะ ก็เป็นปีหนึ่งที่ดวงของราศีสิงห์เปลี่ยนนะคะ อาจจะเปลี่ยนมาตั้งแต่ปี 63 แล้วแหละนะคะ มันก็เลยส่งผลมาให้ปี 64 นะคะ ในบางคนนะคะจะเป็นในลักษณะของ คนโสดได้คู่นะคะคนคู่ก็จะโสดอะไรเงี้ยนะคะมันจะกลับกันอย่างเช่นบางคน เหนื่อยมานานก็จะพลิกผันนะคะกลับมามีเงินกลับมาแบบฐานะดีมั่นคงอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นการดีนะคะแต่ถ้าคนที่แย่เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะในเรื่องของการงานนะคะการงานมีเกณฑ์นะคะได้งานใหม่อาจจะเป็นในลักษณะของคุณออกจากงานแล้วไปทำที่ใหม่อย่างเงี้ยนะคะได้งานใหม่ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะคะคือทำอะไรใหม่ๆทำอะไรที่ สิ่งใหม่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีงานประจำทำอยู่แล้วอย่าเพิ่งออกจากงานนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ตกงานเนาะแต่ถ้าออกเนี่ยก็อาจจะต้องหาสำรองหรือหางานไว้ก่อนนะคะค่อยออกจะดีกว่าเพราะราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ถ้าดีก็ดีดีแบบดีสุดๆนะคะแต่ถ้า เหมือนดวงตกก็จะตกสุดๆเลยนะคะมันจะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งแต่พอถ้าผ่านช่วงปัญหาไปได้แล้วนะคะดวงก็จะมาพลิกผันไปในทางที่ดีได้เรื่อยๆนะคะไม่ลำบากเนาะราศีสิงห์ไม่ได้ลำบากนะคะเพราะเป็นราศีหนึ่งที่ขยันแล้วก็อดทนอึดนั่นเองนะคะเป็นคนอดทนคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วก็เป็นคนที่ คล้ายๆกับ เป็นคนที่ลักษณะเหมือนกับ หวังอะไรไว้สูงหวังอะไรไว้เกินตัวแต่ก็สามารถทำได้อะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ แค่ขอให้คุณสู้นะคะทุกอย่างก็จะสำเร็จเนาะเพราะว่าดูแล้วนะคะราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นราศีที่มีการพลิกชีวิตในช่วงปี64นะคะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะสำหรับคนที่ลำบากนะคะปลายปีนะคะจะดวงจะไปในทางทิศทางที่ดีแล้วก็ดีมากๆนะคะในช่วงปี 64เนี่ยถามว่ามีการลงทุนอะไรได้ไหมถ้าคุณพร้อมในเรื่องของการเงินเนี่ยลงทุนได้เลยนะคะไม่ต้องรอเนาะเพราะว่าการลงมือทำด้วยตัวเองนะคะจะดีที่สุดนะคะราศีสิงห์ต้องบอกอย่างนี้อย่าพึ่งคนอื่นหรืออย่าเหมือนกับถ้าทำด้วยตัวเองได้ทำเลยค่ะนะคะอย่ามีหุ้นส่วนดีกว่าเพราะมีเกณฑ์โดนโกงโดนหักหลังในเรื่องของการเงินนะคะแต่ดวงของปี 64 ของราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้กับเงินก้อนนะคะมีเกณฑ์ได้กับจับเงินแสนเงินล้านเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า ดวงอาจจะไม่ได้แย่นะคะในปี 64 แต่อาจจะมีการบางคนอาจจะส่งผลมาจากปีที่แล้วปี 63 นะคะดวงตกหรือดวงตกที่นั่งลำบากมันก็จะส่งผลมาถึงปีนี้อย่างเช่นหนี้สินมันก็ยังไม่หมดต้องจ่ายนะคะแต่คุณจะปลดหนี้ได้นะคะในปี 64นะคะจะช่วงกลางๆปีไปนะคะเพราะว่าการเงินถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะแล้วก็จะได้จับเงินแสนเงินล้านเลยทีเดียวนะคะถือว่าโอเคนะคะสำหรับราศีสิงห์ในเรื่องของการเงินเนาะในเรื่องของความรักคนโสดนะคะความรักคนโสดถามว่านะคะบางคนอาจจะรอนะคะคู่มานานหรือบางคนอาจจะโสดมานานนะคะช่วงนี้แหละนะคะปี 64นะเป็นจังหวะที่ดีโดดเด่นนะคะหรือใครที่เพิ่งคบหากับแฟนมาตั้งแต่ปลายปี 63 นะคะจนมาถึง 64 มีเกณฑ์ได้ลงเอยนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดจริงๆมีเกณฑ์มีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคู่ของคุณในอนาคตก็ได้นะคะมันจะเป็นลักษณะของศีลเสมอกันพูดกันรู้เรื่องนะคะบางคนอาจจะได้คู่อุปถัมภ์เรื่องการเงินหรือมาช่วยแนะนำแนวทาง งานใหม่ๆให้นะคะให้ถือให้แล้วดีด้วยนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะไปเจอคนใหม่ๆที่ เราอาจจะไม่รู้จักแต่เขาเหมือนกับหวังดีแนะนำให้เราทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแล้วมันดีอะนะคะในเรื่องของการงานอะไรเงี้ยนะคะจะได้คู่มาจากการทำงานด้วยหรือพอได้งานมาจากคู่อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเหมือนกับถ้า ดวงความรักของราศีสิงห์เนี่ยนะคะได้คู่แล้วงานก็จะเด่นนะคะการเงินก็จะดีนะคะคือเหมือนกับได้คู่หนุนอุปถัมภ์กันอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าโดดเด่นนะคะบางคนจะได้คู่ลักษณะของสายเปย์นะคะอย่างนี้ก็ได้เนาะค่ะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะสำหรับใครที่อยากไปทำงานต่างแดนต่างที่ต่างประเทศเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปนะในปี64นะคะแต่อาจจะต้องดำเนินการนานหน่อยอาจจะต้องรอคอยช่วงจังหวะนะคะจะเป็นด้วยภาวะเศรษฐกิจของ เราด้วยนะคะแต่ว่าโดยรวมนะคะถือว่าไปได้นะคะในเรื่องของการงานการเรียนต่างๆก็สำเร็จนะคะอย่างต่างที่ต่างแดนนะคะไปได้ค่ะนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์เดินทางถ้าใครไม่ไปต่างประเทศก็จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะที่น้ำที่ภูเขาอะไรเงี้ยนะคะได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของคนที่คบหากันบ้างนะคะคบหากันที่ เหมือนกับคนที่คบหากันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนนะคะคนที่ไม่ใช่ก็จะจากไปนะคะคนที่ใช่ก็นะคะจะเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะก็คือนะคะคนที่คบหากันนะคะที่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนาะสถานะทุกอย่างจะชัดเจนนะคะถ้ามันเหนื่อยหนักสาหัสมานานนะคะก็นั่นแหละนะคะก็จะตัดสินใจได้เองในช่วงปี 64 นี้นะคะมีเกณฑ์นะคะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าแล้วก็มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่อันเนี้ยต้องบอกงี้เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคบซ้อนมาอย่างเงี้ยนะคะทั้งคนเก่าและคนใหม่มันถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจเลือกอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็มันเป็นไปไม่ได้ที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน3คนอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์เหมือนกับบางคนอาจจะได้คู่ต่างชาติหรือเราอาจจะคบซ้อนไว้2คนในที่สุดแล้วมันก็ต้องโยกย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะหรือแม้กระทั่งคนไทยด้วยกันนะคะก็เหมือนกับ มันถึงเวลาที่แฟนเราก็อยากได้ความชัดเจนเราก็อยากได้ความชัดเจนสักทีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาเก่าๆปัญหาอะไรที่มีมานะคะในปี 63 ก็จะจบลงแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเป็นการเริ่มต้นที่คุณอยากได้อยากให้มันเป็นนะคะก็คืออาจจะต้อง เหมือนกับ รักที่เรารอคอยอะไรเงี้ยนะคะก็จะสมหวังนะคะประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับคนที่มีคู่ที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วบ้างก็คล้ายๆกันนะคะถ้ามีปัญหาก็จะกลับมาคุยกันเคลียร์กันนะคะไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าดูแล้วนะคะก็ยังเคียงข้างกันไปได้นะคะไม่ว่าบางครั้งมันก็มีเรื่องปกติแหละนะคะลิ้นกับฟันเนาะกระทบกระทั่งกันบ้างงอนกันบ้างหรืออาจจะเป็นปรึกษาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะคะลงความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะอย่างนี้นะคะแต่ในที่สุดก็ยังไปต่อได้นะคะเพราะว่าคุณอาจจะเป็นลักษณะของบางคนอาจจะมีการโกหกกันนะเนาะมันก็เลยทำให้เสียใจหรือเสียความรู้สึกนะคะแต่บางครั้งการโกหกก็เหมือนกับไม่ได้ตั้งใจนะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่โกหกแฟนหรือแฟนโกหกคุณนะคะหรือมีการปิดบังในเรื่องของบางเรื่องที่พอเราอาจจะ คิดว่าพูดไปแล้วแฟนอาจจะไม่สบายใจหรือคู่ของคุณอาจจะบอกว่าพูดมาแล้วคุณอาจจะไม่สบายใจในลักษณะของเสียความรู้สึกซะมากกว่านะคะแต่โดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนาะค่ะในส่วนของโชคลาภนะคะเกินไปแล้วการเงินถือว่าโดดเด่นนะคะการเงินดีมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะในปี64นะคะสำหรับราศีสิงห์นะคะ สำหรับบางคนอาจจะได้จากการขายทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างนะคะได้เงินก้อนมาก็ได้นะคะบางคนอาจจะต้องเหมือนกับขายรถหรือขายที่ดินอะไรเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ได้จับเงินเป็นก้อนใหญ่ๆอะนะคะหรือบางคนจะเป็นได้จากการทำธุรกิจส่วนตัวค่านายหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะถือว่าโดดเด่นนะคะในเรื่องของการเงินโชคลาภก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะใครที่ เสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์นะคะถูกหวยได้นะคะในปี64ค่ะ ในส่วนของข้อควรระมัดระวังก็อาจจะเป็นในส่วนของ บริวารนะคะบุตรบริวารเพื่อนฝูงนะคะใครที่มีบุตรช่วงนี้บุตรอาจจะพูดยากนะคะหรือต้องเสียเงินเพราะบุตรหรือจะเป็นในลักษณะของบุตรอยู่ในช่วงที่ เหมือนกับวัยรุ่นนะคะหรือการเปลี่ยนนะคะฮอร์โมนอะไรเงี้ยนะคะจะพูดไม่ฟังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเหนื่อยนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของ มีเพื่อนร่วมงานหรือมีลูกน้องอะไรเงี้ยอาจจะพูดไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะไม่ได้ดั่งใจเราอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการพูดนะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของอารมณ์ไปบ้างนะคะเพราะว่าเหมือนกับเราอาจจะ พูดไปอย่างแต่คนฟังก็อาจจะฟังไปอีกความหมายหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะมีผิดใจกันบ้างได้เช่นกันเนาะค่ะสำหรับราศีสิงห์นะคะประจำปี64ก็จะประมาณนี้นะคะสุขภาพโดยรวมก็ไม่ได้แย่นะคะก็ถือว่า โอเคนะคะสุขภาพดีนะคะแต่ถ้าใครมีโรคประจำตัวในเรื่องของการ เจ็บป่วยโรคประจำตัวก็ต้องนะคะไปพบแพทย์สม่ำเสมอเนาะเพราะว่าโดยรวมแล้ว มันจะเป็นในลักษณะของการ ที่คนมีโรคประจำตัวซะมากกว่านะคะต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะบางคนอาจจะลืมทานยานะคะเพราะอย่างเช่นคนที่เป็นเบาหวานอะไรเงี้ยนะคะต้องทานยาประจำเนาะค่ะแต่ภาพรวมสุขภาพก็ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะคะยังไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วงค่ะสำหรับปี 64 นะคะค่ะสำหรับราศีสิงห์นะคะปี 64 ก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ